สวัสดีน้องๆนะครับ โจทย์ข้อต่อไปคือโจทย์ข้อที่ สิบสี่ โดยข้อนี้พี่สันจะจัดให้มันอยู่ในเรื่องของอัตราส่วน ขั้นแรกนะครับ คือน้องต้องตีโจทย์ให้แตกก่อนว่า มันเป็นยังไง เจลล้างมือจะต้องผสมแอลกอฮอล์ แปดสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ มิลลิลิตร ขีดเส้นใต้ตรงส่วนนี้ดีๆนะครับ เพราะเราต้องมาดูอัตราส่วนตรงนี้ คือปลายทางของข้อนี้ เขาต้องการทราบว่าจะใช้ แอลกอฮอล์เท่าไหร่นะครับ ช้อยก็จะมี แปด ลิตร สี่ร้อย มิลลิลิตร สี่ ลิตร แปดร้อย มิลลิลิตร หรืออะไรก็ว่าไป คือน้องต้องรู้อัตราส่วนก่อน ว่าการผสมเจลล้างมือเนี่ย เราใช้ แอลกอฮอล์กี่ส่วน
Oh, yes, Daddy.
นะครับ การดูง่ายๆคืออย่างนี้ ถ้าเกิดเรานะเอาแอลกอฮอล์กับน้ำเนี่ยมาผสมกัน ในอัตราส่วนนี้ รวมแล้วเนี่ยมันจะมี หนึ่ง ร้อย มิลลิลิตร พี่สันพูดถูกไหมครับ แอลกอฮอล์ แปดสิบ บวกน้ำ ยี่สิบ จะได้ หนึ่ง ร้อย ทีนี้อยากรู้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันใช้กี่ส่วน เอาง่ายๆเลย น้องก็ใส่ แอลกอฮอล์ลงไปนะครับ ใช้ แปดสิบ ก็ใส่ไป แปดสิบ แค่นั้น ทำให้ตอนนี้น้องจะทราบว่า อัตราส่วน ของแอลกอฮอล์ที่ใช้นะครับ มันก็คือ สี่ ส่วนห้า จากนั้นมาอ่านโจทย์ต่อ ถ้าเจลล้างมือ หนึ่ง ขวด มีปริมาตร หนึ่ง ลิตร ต้องการทำเจลล้างมือ ห้า ขวด จะต้องใช้แอลกอฮอล์เท่าไหร่ ตรงเนี้ย พี่ว่าน้องเข้าใจดีนะครับว่า หนึ่ง ขวด หนึ่ง ลิตร ห้า ขวดก็ต้องมี ห้า ลิตร ใช่ไหมครับ อยากรู้ว่าใช้แอลกอฮอล์เท่าไหร่ น้องก็เอาอัตราส่วนเมื่อกี้ที่เราคิดกันเนี่ยของแอลกอฮอล์คูณ เข้าไปเลย ดังนั้นข้อนี้นะครับก็จะได้ ห้า ลิตร คูณ สี่ หาร ห้า ห้า ก็ตัด ห้า ดังนั้นจึงตอบ สี่ ลิตร ง่ายๆ แค่นั้นเอง เพิ่มเติมให้นิดนึงก่อนไป สมมุติกรณีที่โจทย์ข้อนี้นะครับ ไม่มีช้อย สี่ ลิตร แต่มีช้อยเป็น สี่พัน มิลลิลิตร นะครับ ก็ตอบได้เหมือนกัน ข้อสอบตำรวจเนี่ยเขาจะชอบเล่นเรื่องหน่วย น้องต้องรู้ว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลิตร ถ้ากรณีที่ไม่มี choice สี่ ลิตร แต่มี choice สี่พัน มิลลิลิตร ก็สามารถตอบข้อนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าความหมายมันเหมือนกันเลย สี่พัน มิลลิลิตร กับ สี่ ลิตรเนี่ย